คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ พบกันเช่นเดิมครับกับวันอาทิตย์นะครับ ขอให้มีความสุขกับครอบครัวครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับ เมื่อวานนี้เรามีเรื่องพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ ฮานอยธรรมดาเราสูตรเราเข้าทั้งสองสูตรนะ เราทำวิ่งบนนะ วิ่งบนวิ่ง2ตัวบน แล้วก็วิ่งล่าง ทั้งสองสูตรเข้าครับ เมื่อวานนี้แต่เจาะจับคู่ไม่เข้านะฮะบินกระทบชนร้อยสูตรมีปัญหา เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเอาสูตรเดิม ที่มันเข้ามาถูกต้องอยู่นะครับ ไปจับคู่กับเลขกำลังวัน เมื่อวานนี้เชื่อไหมครับ ถ้าติดตามชม ฮานอยนะ ถ้าไปดูในไลน์อีกคลิปหนึ่งนะ จะเห็นว่าเลขวิ่งเข้าครบทั้ง4ฮานอยเลยนะ ฮานอยพิเศษธรรมดา VP 4D เข้าหมดเลยนะเลขวิ่งอ่ะ ไม่น่าเชื่อ เขาวิ่งแต่ ที่สำคัญคืออะไรนะครับ ที่ว่าไม่น่าเชื่อคือจับคู่ไม่เข้าเลย เจาะไม่เข้าเลย เอาละครับ วันนี้ก็เลยว่าจะเอาเลขวิ่งไปจับคู่กับเลขกำลังวันจะเป็นอย่างไร เรามาเริ่มจากสูตร2ตัวล่างก่อนเนาะ เดี๋ยวเมื่อวานนี้2ตัวล่างออกอะไรครับ18 18เราใช้1991นะแต่ออก18สังเกตไหมบินร้อยสูตรไม่มีเลข8ผิดพลาด เลข1เข้ามาในตำแหน่ง18ครับ10ล่าง นะ10ล่าง เลข9มีเข้าร้อยบนเลข1เข้า10ล่าง เราวิ่งล่างใช่ไหม วิ่งล่างสูตรนี้เนี่ยวิ่งล่าง ไปดูสูตรกันแป๊บหนึ่งครับจับ2ตัวล่างก่อน เราใช้หลักร้อยบวกหลัก10สถิติ5งวดเมื่อวานนี้12ธันวาคม หลักร้อยบวกหลัก10นี่ก็ แล้วก็ไปบวกกับหลัก10ล่าง110บวกหลัก10ล่างบวก5กับ2คงที่เมื่อวานนี้นะ นี่5 5บวก8เป็น18ใส่ในช่องสี่เหลี่ยมบวก5กับ2 18บวก5เป็น23ได้เลข3 3เดินหน้า2ใน5 3กับ5เข้า3 0 3เข้า10ล่าง ทวนให้1รอบครับ9กับ1เข้า98 9เข้า10ล่าง9กับ1ออก1 0 1เข้า10ล่าง อันนี้0 2เข้า2ตัวล่างสูตรมันก็สวยอยู่นะ แล้วก็เลข8เข้าตำแหน่ง หน่วยล่าง48มาเมื่อวานนี้ออกอะไรครับ18คำนวณได้9กับ1 1เข้า10ล่าง หลักร้อยบวกหลัก10นะ แล้วก็บวก10ล่าง5บวก5บวก4เป็น14เดินหน้า5คงที่เป็น19ได้เลข9 9บวก2คงที่ นะเลข2 9บวก2เป็น11ได้เลข1ออก18เมื่อวานนี้18เราจับคู่ไม่เข้า แต่สูตรวิ่งล่างเราใช้ได้เพราะฉะนั้นจะเดินหน้าต่อเนื่องไปครับ วิ่งล่าง โอเคครับวิ่งล่าง หลักร้อยหลักสิบ10ล่างบวก5และ2คงที่9บวก4บวก1เป็น14เดินหน้า5เป็น19ได้เลข9 9บวก2เป็น11ได้เลข1 9กับ1เช่นเดิมครับจะมาอีกหรือเปล่านะ1หรือ9เนี่ย ไปจับคู่กับกำลังวันกำลังวันวันอาทิตย์นี่ อาจารย์ที่อาจารย์เขียนไว้นี่เป็นกำลังวันของอาจารย์ถอดแบบสถิติจากแผ่นเขียวนะ4 7 8 4 7 3 5 6 1สังเกตไม่มีเลข9เรียงตามลำดับความถี่ จากมากไปหาน้อยซ้ายไปขวาเพราะฉะนั้นตัด6ออกเพราะ1มันเป็นเลขวิ่ง เราตัด6ออก6กลับหัวเป็น9นะเพราะฉะนั้นเรียงใหม่ เราจะได้เป็นเลข9 1 8 4 7 3 5เราเอาแค่2ตัวนี้เป็นตัวหลัก จับคู่เลยครับ กันเลขเบิ้ลไปนิดหนึ่งครับ 91 98 94 97 93 95เดี๋ยวเราค่อยเน้นเนาะ เขียนให้เต็มชุดก่อน 18 14 17 13 15ขอกันไว้นิดหนึ่งครับ8 4 7เพราะว่าที่กันไว้ตรงนี้เนี่ยอาจารย์ชอบตรงนี้นะ เน้น 8 4 91 97 18 13 8 4 5ชุดครับ เรียบร้อยแล้วครับ นี่คือ2ตัวล่างนะ สรุปแล้วสูตรนี้ประกอบขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับ ฮานอยธรรมดานะครับ2ตัวล่าง วันที่13ธันวาคม63โอเคครับ เดี๋ยวไปดู3ตัวบนกันครับให้เดี๋ยว ทิ้งภาพนิ่งไปสัก10วินาทีเนาะ สำหรับ2ตัวบนเมื่อวานนี้ออก 4 5 9 4 5 1 8 จะเห็นว่าเราวิ่งไหนเราวิ่ง2กับวิ่ง5วิ่ง2และวิ่ง5เลข5ครับเข้ามาในแบ่งหน่วยบนเราขาดเลข4มี9มี5คู่กันเลยนะขาดเลข4เสียดายมากใกล้เคียงใกล้เคียงนะ สูตรเราทำยังไงเมื่อวานนี้ที่วิ่งบนเราเข้ามานะครับวิ่ง2ตัวบนเนี่ยใช้หลักร้อยบวกกัน2ครั้งไปบวก2และ3คงที่5บวก5เป็น10บวก2เป็น12ได้เลข2 2บวก3เป็น5 2กับ5 9 2 9กับ2เข้า10บนนะ หลักร้อยบวกกัน2ครั้งนี่เป็น18เบอร์หน้า2เป็น20ใช้เลข0 0บวก3ได้3 0กับ3เข้า3 2 0นี่ร้อยบน อันนี้181นะครับ1เข้าหน่วยบน0 4 1 2 5 5เข้าหน่วยบน835นะครับแล้วก็1เข้าหน่วยบน551เมื่อวานนี้ครับ คำนวณกันนะหลักร้อยบวกกัน2ครั้ง5บวก5เป็น10เดินหน้า2เป็น12ในเลข2 2บวก3เป็น5 2กับ5ออก9 4 5 5เข้าหน่วยบน นะเพียงแต่เราจับคู่กับวินร้อยศูนย์ไม่เข้า แต่เลข5เข้ามาในเลขวิ่งถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเดินหน้าต่อเนื่องไปหลักร้อยบวกกัน2ครั้ง ขออนุญาตแป๊บนึงครับเดี๋ยว มาแล้วครับหลักร้อยบวกกัน2ครั้งครับ9บวก9นะเมื่อวานนี้9 4 5 1 8หลักร้อยบวกกัน2ครั้ง9 9เป็น18เดินหน้า2เป็น20ใช้เลข0 0บวก3ได้3 0กับ3คือวิ่งบนครับงวดนี้นะเราคำนวณได้0กับ3มาประกบคู่กับบินกำลังวันนะขาดอีกแล้วนะกำลังวันขาดอีกแล้วขาดอะไร ขาดเลข0ไม่มีเลข0เพราะฉะนั้นเอาท้ายสุดตัดเลข1ออก แม่เสียดายไม่อยากตัดเลข1เลยอยากตัดเลข6เพราะว่าเลข1มันสัมพันธ์กันเอาไม่เป็นไรครับเอาเลข0ใส่นะเพราะฉะนั้นตัดเรียบเรียงใหม่ นะเราจะได้เป็นเลข0 3 8 4 7 5 6นะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะ มาตัดตรงนี้0 0กับ3 3ไม่หน่อยนะ จัดเรียบเรียงไปเลยครับ0 3 0 8 0 4 0 7 0 5 0 6 3 8 3 4 3 7 3 5 3 6กันไว้ตรงนี้คือ8 4 7เช่นเดิมครับ สำหรับตัวเน้นชุดนี้ขอ 5 ชุดใช่ไหมครับ 8 4 0 3 0 7 3 8 3 5 ครับเรียบร้อยครับ ถ้า 3 ตัวบนเราก็ไล่เรียงไปเลยครับ 3 ตัวบนเนาะ0 3 8 0 3 4 0 3 7 3 8 4 3 8 7 ครับ แล้วก็ 8 4 7 นี่ชุดนี้ เรียบร้อยครับสำหรับฮานอย ธรรมดานะครับ 3 ตัวบน วันที่ 13 ธันวาคม 2563 แคปหน้าจอไปได้เลยครับ ขอให้ท่านโชคดีนะครับเฮงเฮงเฮงวันนี้สวัสดีครับ
คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย